ว้านน้ำตกพี่น้องเอ๋ย ไปบ่าวอ้วนไปถ่ายรูปบ่หยุดได้มั้งเจ้าเนาะ ถ่ายรูปบ่หยุดได้เนาะ
ว่าถ่ายรูปรถมันงามเด้สวยงามเบิ่งน้ำตก
<laughs> เอาไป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  ว้าวน้ำตกบ่าวอ้วนน้ำตกที่มาจากบนดาดฟ้า สำบายดีบ่าวอ้วน
สบายดี
โอ้คือว่ายงามแต่วันนี้ <laughs> เอามื้อนี้มีหนึ่งให้ไล่สี่ผ้าบ่าวอ้วนไปพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้บ่าวบูผ้าบ่าวอ้วนมาอยู่ห้างไอคอนสยามพี่น้องจะพาบ่าวอ้วนไปพบและสัมผัสกับบรรยากาศมุมสูงที่บ่าวอ้วนบอกเลยว่าบ่เคยมาแม่นบ่บ่าวอ้วน
บ่เคยมา
อยากเห็นบ่
เคยเห็น
สิ่งที่อยากมาที่สุดคือมาอยากมาใส่
ไอคอนสยาม
ไอคอนสยามมาฟังนี่ ฟังนี่ฟังนี่อู้น้ำตกงามบ่
นี่บอกนี่บอก
<laughs> นี่เปิดประตูออกไปเลย เจ้าจะเห็นอีหยัง ว้าวว้าว บ่าวอ้วนพี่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  อู้มุมสูงสูงพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ว้าว บ่าวอ้วน เป็นยังไง
สูงขนาดนี้เลยบ่สุดแล้วสุดแล้วบ่
ฮะ นี่คือตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยเลยบ่าวอ้วน
มีแต่ทองเลย
ฮะ
มีแต่ทอง
ฟังนี่ฟังนี่ ปาด เห็นด้านล่างบ่ เห็นด้านล่างบ่บ่าวอ้วน งามบ่ ปาดมาฟังนี่มาฟังนี้ บรรยากาศของ ห้างไอคอนสยาม เป็นยังไง
สูงโพด
ฮะ
สูง
สูง
สูงสวยงาม
ถามเจ้าอีดีเจ้าบ่เคยมาอีดีบ่
บ่บ่เคยมา
หลายเทื่อแล้วคอยถามเจ้านี่
อืมบ่เคยมาจักเทื่อ
ฮะ
เคยมา
<laughs> เป็นมาแล้วเป็นยังไง
มาแล้วก็ตื่นอกตื่นใจคือเก่าม่วน
ม่วน เอา ฝากเนี่ย พี่น้องเอ๋ยนี่คือบนตึกสูงๆที่บาวผ้าบาวอ้วนมาเนาะพี่น้องเนาะนี่คือห้างไอคอนสยามพี่น้องบนตึกสูงๆนี่จะมองเห็นภาพบรรยากาศมุมสูงที่บอกกันเลยว่าสวยงามประทับใจหลายๆคนก็อยากมา นี่เลยบาวอ้วน ว้าว โอ้โหด้านล่างก็สิมีน้ำพุเด้ เห็นบ่ น้ำพุที่อ่าเป็น น้ำพุแล้วก็เป็นตัวอักษรหรือว่ามีไฟยามมื้อแลงบ่าวอ้วนเห็นเรือบ่เรือน่ะ
โอ้โห เรื่อง
ฮะ เป็นจังไดนี่คือจังบ่ตื่นเต้นเลย ฮะ คือจังบ่ม่วนบ่ซื่นเลยถามอีหลี
ม่วนอยู่ ม่วนม่วน
ม่วนอยู่ติ
อืม
มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่ เอ้ยบ่น่าเชื่อพี่น้องเอ้ยบ่าวอ้วนเพิ่นก็ได้ ข่อยพาจะมาเด้อเด้อ ขอบใจคนนั้นที่เจ้าก็ได้
ขอบใจหลายๆเด้อที่พามา
นั่น <laughs> ฟังนี่ก็งามเลยบ่าวอ้วน โอ้ งามบ่งามบ่ งามบ่บ่าวอ้วน
งามงาม
ถูกใจบ่
ถูกใจแล้ว
เจ้าเหลียวเบิ่งตึกเบิ่งนั่นสูงบ่น่ะ
โอ้โห มีแต่ทองเลยนะ
ฮะ
มีแต่ทองบ่
เนี่ยจะเหลียวเบิ่งน่ะ ออกมามุมนี่ นี่มามุมนี้มุมนี้มุมนี้ ฟังนี่มาอ้วน โอ้ย <laughs> ข้อยก็อยากให้เจ้าเห็นมุมที่สวยมุมงามๆในพูนเจ้าเหลียวออกไปด้านนอกพุ่นบ่าวอ้วน ข้อยอยากให้เจ้าเบิ่งข้อยอยากจะเห็นมุมสวยๆงามๆข้อยก็พาเจ้ามา นอกจากนี้แล้วผมที่น่ะ เห็นตึกนะเป็นห้างที่ควบคู่กับตึกเด้ โอ้ เบิ่งเห็นตึกสูงใหญ่เลยบ่าวอ้วนพุ่น ปาด เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันไป หรือว่าสิเบิ่งบรรยากาศบ้านบนก่อนจะคอยไปด้านล่าง
เออเบิ่งบรรยากาศก่อน
เบิ่งกันเนาะเอาถ่ายรูปกันเจ้า พี่น้องเอ๋ยพี่น้องบ่าวโบก็ถือว่าพาบ่าวอ้วนมาเนาะพี่น้องเนาะอยากให้บ่าวอ้วนได้เห็น ได้ฮู้บรรยากาศของสถานที่แห่งนี้คือสถานที่ที่บ่าวอ้วนใฝ่ฝันอยากมา อยากมาเห็นอยากมาพบอยากมาพ้อเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้องเอ๋ย แม่น้ำเจ้าพระยาถือว่าเป็นแม่น้ำสายหลักเป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญเป็นสายเลือดของคนเมืองไทยของคนกรุงเทพ ที่ ไหลผ่านเนาะพี่น้องนอกจากทางเหนือสวรรค์อ่ะ อยู่นครสวรรค์ลงไปปากอ่าวไทยตรงปากแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงปากปากน้ำพี่น้องสมุทรปราการ ปาดปลาอ้วนสิมองเห็นตึกพุ่นน่ะ พูน คิงทาวเวอร์มหานคร ปาดสูงๆนั่นบ่าวอ้วนเอ้ยวิวที่สูงที่สุดเลย ใส่ สีทองเป็น โรงแรมเนี่ยนะ โรงแรม ตึกยูนิคทาวเวอร์พูนทั้งห้างของเราอ้วนเลย โอ้โห เป็นโรงแรมเป็นโรงแรมพี่น้องเอ๋ย ป๊าดเป็นยังไงบ่าวอ้วน
โอ้ม่วน
ฮะ
โอ้บ่อยากขี่เรือไปนั่นขี่ก็ขี่ได้บ่น่ะ เรือ
ขี่ได้ได้ละต้องจองตั๋วจองบัตรเด้
โอ้ต้องจองบ่
บอกหมู่แล้วเอ้ยมาเลยหมู่เอ้ยไปอยากมามาเด้อว่าจิ
มาเลย มาเด้อหมู่คนใดอยากมาก็มาเที่ยวได้ไอคอนสยาม
มายากบ่ล่ะ
ยากอยู่ <laughs> ง่ายๆ
<laughs> บ่เคยมากับว่ายากเนาะพี่น้องเนาะ เป็นครั้งแรกของบ่าวอ้วนที่ได้มา ส่วนตัวบาโบเองนะก็ที่ว่าพาบาอ้วนมาเนาะทุกท่านเนาะก็อยากให้บาอ้วนได้ฮู้ได้เห็นเส้นทางที่จะมาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งตามรูปเบิ่งตามคลิปคนอื่นพี่น้องก็ถือว่าตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นแต่บ่เคยมาจักเทื่อย้อนว่าตัวเองนั่นน่ะมาบ่ถูกนะหรือว่าบ่กล้ามาก็ว่าได้เด้พี่น้องเนาะมื้อนี้บาโบก็เป็นแนวทางให้บาอ้วนได้มาเห็นมาสักพักแล้วอีกบรรยากาศหนึ่งหวังว่าบาอ้วนเครื่องสิมักเครื่องสิถูกใจนะบาอ้วนเนาะ
ถูกใจ
ไปไปข้างล่างกัน เดี๋ยวบาโบสิตัดภาพลงไปด้านล่างเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจากภาพด้านบนแล้วไปเบิ่งภาพบรรยากาศตรงหน้าน้ำแม่เจ้าแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยงามและน่าตื่นเต้นอีกบรรยากาศหนึ่งไปบาอ้วนไปข้างล่างกัน ไปข้างล่างกันพี่น้องเอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยคนก็ถือว่ามามากหน้าหลายตาเด้ไปย่างเข้าไปด้านนี้โอ้เป็นยังไงเจ้าฮะ
กระจกบ่นี่
ยังไง
เฮิรนกระจกบ่นี่เฮิรนเนี่ย
จังหวะเด้อไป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 